กำลังจะไปลง จ่าจ่าอยู่คนละเกมอะจ่าไม่ต้องพูด <laughs> เอสเปอร์ผู้ช่วย อัพเวล relic อะไรเงี้ยค่ะ อ๋อ อ่า เอาไปสืบทอด <laughs> เสียไปเป็นแสน สวัสดีครับ มาแล้ว5 ทุ่ม เหมือนเดิม ที่เก่าเวลาเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือลงต้นไม้ได้แล้วครับ เย้ ลงต้นเป็นเดี๋ยวเรามาถึงไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเราลงต้นไม้ก่อนเลย เอ่อ เราอยู่ตัวไหนวะเนี่ยอ๋อโอเคตัวสไนเนาะ แต่เดี๋ยวระหว่างที่ลงต้นไม้เราจะ เอา เอา เราจะทำแมวส่งแมวไปด้วย ฉันรอตรงนี้ก่อน ยืมตัวเพื่อนผ่านด่านนี่มันผ่านมันเนื้อเรื่องได้ไหมหรือว่าได้แค่ดัน แอมยังไม่เคยยืมเลยอะเคยยืมแค่ครั้งเดียวเองตอนลงดันที่แบบมันบอกว่าให้ลองยืมดูสิอะไรเงี้ยก็เลยลองยืมดู เพราะว่าจะทำไอ้ภารกิจขับเนี่ยแหละ ไม่ ไม่ว่างฟาร์มอยู่เนื้อเรื่องไม่ได้หรอ คุณไม่ต้องมาพูดหรอกผมใช้ของสี่ดาวอยู่เลย
ธนูจับก้า อะไรด้วย
เต่าดำก็
ยังไม่ได้ใช้อ้าว
มีตัว
แทง แทงมันจำเป็นไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ใช้เลยอะคือความกวนตีนของตัวแท้งถ้าเกิดไม่มียั่วยุแม่งคือไม่ คือแม่งไม่แทงอ่ะ
ใช่มันก็ไม่แข็ง
เออมันไม่ได้ตีตัวหน้าไงอะไรนะ
นี้มันมียั่วยุแต่ว่ามันต้องอัพ
อ่า
ไอ้ skill ไปให้ถึงแบบขั้นสองขั้นสามบางที่มันจะยั่วยุ50%
อืมอืมอืม
แต่ว่าจะบอกว่าข้อดีของเต่าดำอะคือ ถ้าเกิดว่ามันโดน damage หนักๆใน turn นั้นอะ มันจะเป็นอมตะเว้ย
ก็คือไม่ตาย
อ๋อ
โดนเท่าไหร่ก็จะไม่ตายแต่ว่า turn ถัดไปก็ยังไม่ได้โดนตาย
อืม
มัน
แต่ยังไงก็คือมันต้องติดยั่วยุอ่ะมันถึงจะมีประโยชน์ตราบใดที่สมมุติว่า อ๋อ อืม
มันจะเพิ่มเป็นห้าโอกาสด้วยโอกาสติดยั่วยุ50%แต่ถ้าไม่อัพเลยมันจะได้
ก็คือลงต้นไม้แบบไม่มีมานาอีกแล้วชีวิต
ไม่ใส่ของ
ลงของก็ต้องใช้หมดแรงนี้นะ
ใช้ทุกอย่างอ่ะ <laughs> จะลงอะจะลงอะไร
ในระหว่างที่ ไปเล่นคอนเสิร์ตของตัวเอง
<laughs> เออ
เก็บเพลง
แอมเพิ่งเก็บไปแอมเพิ่งเก็บไปสองเพลงเหลืออีกเพลงหนึ่งมีสามเพลงปะ